เจ้าแห่งโค้งพระมหาสมุทร ออกบาทก็ต้องสิ้นใจด้วยพญานาคา องค์พระรามแลเห็นเหล่าวานรต้องดาวด้วย ของพญานาคา ดูที่ว่าพระจักราจะคิดอ่านประการใด
เห็นว่านอนเกลื่อนกราดดาด สดา อนุทา ก็ หาย ในไพรสน นาคบาทฟาดสิ้นชีวินตน
พระรามทรงพระกันแสงร่ำไห้
ตัวโดนสุดแสง
น้ำตาพระองค์แทบจะเป็นสายเลือดของคุณผู้ชม ด้วยความสมเพชเวทนาวานอนต้องสอนของ ท้าวทศกัณฐ์ พระองค์จะทำอย่างไรครับเชิญติดตามรับชมกันต่อไป ยิ่งดึกยิ่ง